สวยสวยสวย มองกล้องด้วยมองกล้องด้วย
มา โอ้จัดไปแล้วครับพี่ปิ๊ก2แต้ม โอ้โห ลงไปแล้วนะครับ
เฮ้ยเอียงเอียง ไปครับ เปิดเกมบุก เดอะแบก ถือกล้องมานี่วิ่งยิ้มแย้ม เอ้าเรียบร้อยครับ turnover อีกแล้ว เดอะแบก ร้อย
ปิ๊ก rebound
ไปครับ
มาครับมาภาคครับ
เปิดสนามพบกับทีมอะไรไม่รู้
ทีมตั้งนี้ชื่อทีมอะไรดีวะ ทีมเต่าแล้วกัน
ดึงครับ ดึงตัวประกบเหรออ๋อไม่ดึงหน้าอีกแล้วครับ ยิงเป็นแต้มครับโอ้โหดูมาเฮียนี่ครับอันนี้เพื่อแคท เล่นคนเดียวเฮียอุ้ย ครับ 2-2เอ้า ง่ายเฉย
มันถ่ายไม่สุดนะ
อะไรวะทำไมวะ
ปิ๊กเมื่อกี้เป๊กจัดไปกี่แต้มก็ไม่รู้นะครับ
พี่แบงค์เปิดถังนานๆที่จับมาให้ซันนี่บอร์เดอร์
ซันนี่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 ลงไปนะครับลูกนี้
ฟรีพอยเนี่ยขวาเจอเพื่อนหนึ่งคนเพื่อนไม่เล่น
ส่งกลับมาครับ
แบงยังไงพี่แบงค์พี่แบงค์โอ้ยกูไม่อยากได้เอาไปหมอจูดเลยมึงป่านนี้เป็นยังไงล่ะแบ
แม่
ง แบงค์ jump shot
แบงค์แอกเอ็นอัลสตาร์นะครับ หลากหลายนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนแล้วครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนชื่อช่องเป็นแอนเลี้ยงมดละครับ ฮึบฮึบโอ้โหเปิด fast break แล้วก็เป็นแต้มนะครับลูกนี้
กดสองคะแนนลงไป
กางเกงคู่ อึ๊บพี่ปิ๊กส่ง โดน turnover นะครับโดน turnover อุ้ยอุ้ยโอ้โหลูกนี้ เวอร์ลูกแบบนี้อีกแล้วส่งยาวมายาวมา ฮึบ เอา โอ้ยบล็อกเต็มใบเลย ไม่มีอะไรจะ แปงยิงกลาง เรียบร้อยครับลูกนี้ครับ ส่งกลับมา ฮึบ ลูกนี้สวยมากนะครับ ขึ้นไปเลยง่ายๆเลย โอ้โหกลางใบนะครับบิวนะครับบิวของเรา มีสายมามีสามไว้โอ้โหมาแล้วครับลูกนี้ เอาแล้วครับเสีย turnover ครับลูกนี้เป็นแต้มหรือเปล่าเป็นแต้มแน่นอนครับอย่างนี้เรียบร้อย
เฮ้ยผมตากหมวกกันน็อกไว้ข้างนอกอ่ะ โห แผ่นอยู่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 เฮ้ย ลูกเดียวแหละลูกเดียวแหละ เจอ